ท่านก็จะเข้า มาร่วมสนทนาพาทีกัน สำหรับ มาพอดีนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับท่านครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้มีเกียรติวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราก็คือท่านนายก อำนวยอินทิราชนะฮะซึ่งท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญอุดรธานีของเรานี่เอง ถือว่าเป็นนายกหนุ่ม นะที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นะทำงานด้วยความฉับไว นะดูแลพี่น้องประชาชนมาหลายสมัยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านได้แนะนำนะฮะแนะนำตัวอีกสักครั้งนะฮะ
ครับ
กับท่านผู้ชมเรียนเชิญครับ
ครับผมอำนวยอินทรธิราชครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่ครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับ วันนี้ท่าน นะผมขอเข้าเรื่องเลยเพราะว่าผมเห็นไข่มาแล้ววันนี้ท่านถือไข่มานะมีไข่มีผักมีอะไรเยอะแยะ นะน่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะรู้บางท่านไม่ทราบ ท่านอาจจะเห็นว่านี่ไข่เอาไข่มาทำอะไร จะมาประชาสัมพันธ์ขายหรือเปล่านะฮะไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นไข่ที่ได้มาจากการอะไรฮะท่านมามีส่วนผสมอะไรหรือเปล่าที่ท่าน
ไข่ตัวนี้ยังไม่มีส่วนผสมอะไรแต่ว่าจะเป็นไข่พิเศษนิดนึง
ไม่มีส่วนผสมแต่เป็นไข่พิเศษพิเศษตรงไหนครับ
นะฮะ พิเศษที่ว่ามีสารไอโอดีนอยู่ที่ไข่
มีสารไอโอดีน
ใช่ครับ
สารไอโอดีนเนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไงที่เอาไป ผสมเข้าไปในไข่เนี่ย
สารไอโอดีนนะฮะจะมีประโยชน์ต่อร่างกายคือหนึ่ง คนเรานะฮะต้องได้กินสารไอโอดีนวัน
ทุกวัน
นะครับทุกวันตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ตั้งแต่ตั้งครรภ์เด็ก จนโตนะจนแก่
เท่าที่ทราบนี่ถ้าขาดสารไอโอดีนนี่มันมีผลทำอะไร
จะเป็นโรคเอ๋อ
โรคเอ๋อ
โรคเอ๋อหนึ่งโรคเอ๋อ
โรคเอ๋อมั่ง
เรียนไม่เก่ง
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 เรียนช้า
เรียนช้าสมองไม่ไป
สมองไม่ไปเพราะมันไม่มีสารไอโอดีนไปกระตุ้นทำให้
ใช่ กระตุ้นสมอง
ทำอะไรเชื่องช้าสมาธิสั้นพวกนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วพวกนี้เกี่ยวไหมไอ้พวกคอพองคอพอกด้วยนะฮะเท่าที่ทราบนะครับ
ข้อพอก เกี่ยว ข้อพอกเกี่ยว ครับ
แล้วทีเนี้ยไอ้ไข่ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านบอกว่ามัน มีส่วนผสม นะฮะของไอโอดีนข้อแตกต่าง จากไข่ธรรมดา เดี๋ยวท่านลอง
คือไข่ธรรมดานะฮะจะมีสารไอโอดีนอยู่ที่25ไมโครกรัมต่อฟอง
บอกนี้ มี
นะฮะ
25
25ไมโครกรัมต่อฟอง
ครับ
แต่สารไข่ไก่ของเราที่เราทำ ถึง170ไมโครกรัม
170
170คนเราวันหนึ่งนะฮะวันหนึ่งนะผู้ใหญ่ ที่นั่งอยู่อย่างนี้เหมือนพิธีกรกับผมนะ
ครับ
วันต้องกินสารไอโอดีนเข้าไปไม่ต่ำกว่า150ไมโครกรัม
150ไมโครกรัมเพราะฉะนั้นนี่เราต้องถ้าสมมติมันอยู่ในไข่นะเราเลยจะต้องทานกี่ฟอง วัน
ฟองเดียว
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 ฟองเดียว ก็สามารถที่จะ ได้รับ สารไอโอดีน
ใช่
นะฮะ แล้วทีนี้มันหลังจากข้อแตกต่างมันมีตรงนี้แล้วเนี่ยลักษณะของไข่นะเราจะสังเกตได้ไงอะไรเป็นไข่ธรรมดาอะไรเป็นไข่ที่มี สารไอโอดีน แล้วมีข้อแตกต่างไงให้ท่าน
ครับข้อแตกต่างถ้าเราจะดูนะฮะถ้าดูเผินๆจะไม่รู้
ไม่รู้
ถ้าเราพิสูจน์ดูนิดนึงฮะ
อ๋อต้องต่อยไข่ออกมาก่อน
ไข่ นะฮะถ้าต่อยไข่นะคือถ้าไข่ จานนี้นะฮะจะมีสาร ไอโอดีนลงไปด้วยนะฮะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะแล้วก็จานนี้จะไม่มีสารหรืออาจจะมี
เราจะสังเกตยังไงสังเกตที่ไหนสังเกตที่ไหน
นะฮะ สีฮะ
สีฮะ
นะฮะหนึ่งสี
อ๋อสี
ถ้าเป็นไข่ไก่ไอโอดีนฮะสีจะเข้มข้น
จะเข้มกว่า
ครับอันนี้ซื้อมาจากโลตัสตะกี้นี่
อ๋อ
ก็มาดูก็คิดว่ามีสารเหมือนกันแต่ว่าคิดว่า
น้อย
มีน้อยฮะมีน้อย
มีน้อยแต่ตัวนี้เนี่ย
ถึง170
มีเยอะนี่แสดงว่ามันจะเข้มขึ้น
เข้มขึ้น
สีมันออกเข้มกว่า
เข้มขึ้นฮะ
และทีนี้ ไข่พวกนี้เนี่ยท่านเป็นได้แนวคิดมาจากไหน ที่มาทำตรงเนี้ย
จริงๆแล้วฮะ เป็นไงครับท่าน ออกมันๆไหม
ใช่ นะเอามัน
ออกมันๆ
ไอ้นี่ธรรมดานะฮะไหนผม
ไม่ ไอโอดีนหมดเลย
ไอโอดีนหมดนะ
ธรรมดาไม่ได้
อ๋อธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวผมชิมอีกครั้งนะรู้สึกอร่อย
ทำมา
ครับอย่าว่ามุมมามนะมันอร่อยมันอมมันยังไงไม่รู้เหมือนเราผสมเกลือมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม มันเหมือนเราผสมมันยังเราไม่ต้องมาใส่ซอสใส่อะไรเลย
ไม่ต้องฮะไม่ต้องใส่
รสชาติใช้ได้ครับ ก็ ผมว่า ใครที่ ได้ทานแล้วเนี่ยผมว่าต่อไปเนี่ยคงไม่อยากจะทานไข่ธรรมดาแล้วใช่ไหมฮะผมไม่อยากจะทานไข่ธรรมดาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราจะมีเรื่องราวที่จะมาพูดมาคุยกัน นะในช่วงหน้านี้เรายังจะมีของดีจากนาพู่วันนี้ท่านเอามาเยอะนอกจากไข่นะไม่ใช่มีเฉพาะไข่เท่านั้นเอง นะ ไข่เนี่ยรสชาติ อร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกายเดี๋ยว คงจะพักสักครู่เดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องราวยังมีอีกเยอะนะฮะสักครู่ครับมาเจอกัน ท่านผู้ชมที่รักครับ ก็ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการกาแฟยามเย็นในช่วงที่สอง ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่ นะท่านนายกอำนวยอินทรธิราชนะฮะท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราแวะเวียนมาจิบกาแฟนำเรื่องราวดีๆที่ประโยชน์นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของไข่ไอโอดีนนะฮะ นะนอกจากไข่ไอโอดีนแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านยังมีของติดไม้ติดมือที่จะมาแนะนำเราด้วยที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะเป็นผัก ไม่ใช่ผักธรรมดานะเป็นผักที่แตกต่างกว่าผักโดยทั่วไป มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวท่านนายกจะได้อธิบายให้ท่านได้ฟังนะท่านผู้ชมได้ทราบเชิญครับ
ครับผักไอโอดีนของเรานะฮะคือผลิตออกมาคือแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ครับไม่มีที่ไหนผลิตได้
ครับ
นะครับผักไอโอดีนของเรานะครับ1 ขีดต่อ250 ไมโครกรัม
หนึ่งขีด
ถือว่า1 ขีดนะฮะ
มีส่วนผสมของสารไอโอดีน
ใช่1 ขีดนะฮะเราเอามาผัด นะฮะเราเอามาผัดมาต้มมาลวก สาร
ทานสดๆก็ได้
สดๆได้
ยิ่งได้ประโยชน์เยอะ
ยิ่งได้ประโยชน์เยอะคือสารจะไม่ระเหยออก
ทานสดๆ
ไม่เหมือนทานเกลือนะฮะทานเกลือเนี่ย มีอายุ น้ำดื่มมีอายุนะฮะแต่ผักไข่ จะฝังตัวอยู่ใน ผักเลยฮะ
แล้ว
สารไอโอดีนจะฝังตัวอยู่ในผัก
ไอ้เจ้าผักตัวนี้เนี่ย ผักของท่านนายกเนี่ย นะต้องเรียกว่าผักของท่านนายกแล้วผักไอโอดีนนะไอเดียท่านไหม รสชาติไม่เค็มไหม ถ้าสดๆเนี่ย
ไม่เค็ม ไม่เค็ม
แล้วไข่ทำไมไม่ออกเค็มอ่ะ
ไข่ก็ไม่เค็มนะ
นะ
ไข่ก็ไม่เค็มแต่ออกมัน
ใช่ไหม ออกมันแต่ว่าผมว่ามันเค็มนิดๆนะ
มัน
เราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ
ครับ
ดีมากเลยแล้วทำไมมันดูต้นอะไรมันสมบูรณ์ขนาดนี้ท่าน
คือก็ปลูกตามธรรมชาติ
เรา ตามธรรมชาติเราทำแปลงที่แตกต่างคนอื่นเขาไหม
ไม่ก็เหมือนชาวบ้านทำ
เหรอ โอ้ด้วยเห็นไหม
ครับ
มันดูต้นลำอะไรมันสมบูรณ์มันน่าทานกันจริงๆเลยแสดงว่าเนี่ยอยู่ในไอ อบต.ของท่านเนี่ยนะพื้นที่แทบทั้งหมดนี้จะพากันปลูกผักกินเองเลยเนี่ย
เกือบทุกหลังคาเรือนเพราะว่าส่งเสริมทางอบต.จะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกผักในครัวเรือน
เหรอฮะ แล้วมีที่ไหนมั่งถ้าพอที่จะรู้ไหมไอ้ที่ปลูกผักประเภทนี้
หลังบ้าน
ในอบต.ของท่านน่ะ มีกี่เจ้าหรือทั้งหมด
เกือบทุกหลังคาเรือน
เกือบทุกหลังคาเรือนเอาแล้วในตลาดนี่ตลาดเนี่ย
ครับเกือบทุก ครับ
ผักเนี่ยก็ไม่มีใครซื้อดิ
ผักเหรอฮะ
ถ้าทุกคนปลูก
ใช่ฮะก็ต้องไปซื้อที่เราพูดกัน
เหรอ
ส่วนมากนะฮะส่วนมากจะเป็นพยาบาลคุณหมอไปซื้อกัน
อ๋อ แสดงว่าเนี่ยผักตัวนี้เนี่ยไม่เฉพาะจำหน่ายจ่ายแจกให้พี่น้องเราอยู่ในชุม ในอบต.เท่านั้น
ครับ
ที่อื่น
ที่อื่นมาได้
เขาทราบเขาก็มา
มาซื้อได้ครับ
โดยเฉพาะไอ้นักโภชนาการทั้งหลายที่เขารู้นะ
ใช่
อย่างหมอพยาบาล
ครับ
นะครูบาอาจารย์ เขามาซื้อแล้วนี่ ประโยชน์ก็ตกที่ประชาชนผักก็ดูสมบูรณ์จังนะไปทำผัดทำทอดนะอะไรก็ได้
ครับ
นะก็เหมือนผักปกติที่ท่านว่าแล้วทีนี้มันมีวิธีการเพิ่มไอโอดีนลงผักยังไงมัน
วิธีเพิ่มก็คืออย่างนี้
เหมือนกับไข่ไหม
แตกต่างกัน
แตกต่างกันอ่ะยังไงฮะ
ผักนี้จะ ทานอาหารทางใบถูกไหมครับ
ครับ
ทานอาหารทางใบก่อนเก็บ7 วัน สมมติว่าผักกาดนะฮะผักกาดต้นนี้ ก่อนเก็บ7 วันฮะเราจะพ่นสารไอโอดีนลงไปนะฮะสารไอโอดีนทั่วเลย ให้พ่นตอนเย็น
พ่นเฉพาะช่วงเย็น
ช่วงเย็นช่วงเช้าไม่ได้เพราะว่าถ้าพ่นตอนเช้าแสงแดดมันจะแห้ง
การเตรียมแปลงอะไรก็ปกติ
ปกติทุกอย่าง
ปลูกพวกเมล็ดอะไรก็ปลูกเหมือนว่าปลูกผักธรรมดา
เหมือนปลูกผักธรรมดา
แต่ว่าพ่นสารไอโอดีนนี่ช่วงเย็น
ช่วงเย็นก่อนเก็บ7 วัน ทำไมถึง7 วัน ถ้าเรา พ่นวันนี้ไปเก็บพรุ่งนี้ สารมันจะไม่ดูดซึมทางใบ
ครับ
มันก็ยังไม่ฝัง
ครับ
มันยังเป็นสารอนินทรีย์อยู่
อ๋อยังเป็นอนินทรีย์
อนินทรีย์แต่ถ้าเก็บหลังจาก7 วัน
ครับ
เป็นสารอินทรีย์ เห็นไหมฮะ
อ๋อมันแปลมาเป็นอินทรีย์เลย
มันปรับแปรเลย ใช่ ครับ
นะตัวนี้นะ ตัวนี้
สารนี้
เดี๋ยวนะฮะนั่นที่กำลังพ่นอยู่
ใช่ใช่ตัวนี้เราต้องผสมน้ำ20 ลิตรต่อ
ไอ้ที่พ่นอยู่ก็คือตัวนี้
ใช่ครับ
เอาตัวนี้ใส่
ใส่น้ำ20 ลิตร
น้ำ
ไปพ่น
แล้วก็พ่น
ครับ
นี่ตัวนี้นะฮะไอ้ตัวเป็นสารไอโอดีนนะฮะ
ครับ
ท่านทำจำหน่ายเองหรือเปล่า
ไม่ฮะศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ศูนย์วิทยาศาสตร์แต่ว่ามีจำหน่ายที่อบต.ไหมหรือไง
ถ้าสั่งได้ฮะสั่งได้
อ๋อสั่งได้แสดงว่าไอ้ พี่น้องเราที่ปลูกผักเนี่ย
ครับ
นะ จะสารตัวนี้ไอโอดีนถ้าหมดเนี่ยก็ต้องสั่งซื้อที่ท่านสิ
ได้ฮะสั่งขวดหนึ่ง20 บาท
ก็ใช่นั่นแหละ
20 บาทต่อผัก1 ไร่นะฮะ
อ๋อวันนั้นเยอะ
ผัก1 ไร่
โอ้มันก็ประหยัดดีนะ
ต้นทุนไม่ได้เพิ่มเลย
ครับ
ต้นทุนไม่ได้เพิ่ม
แล้วไม่ได้ใส่สารมันไอเขาเรียกอะไรนะพวกสาร อะไรที่ไปเร่งให้มันเจริญเติบโตอะไรไม่มีเลยนะมันเหมือนกับธรรมชาติ
ไม่มีครับไม่มีธรรมชาติทุกอย่าง ธรรมชาติทุกอย่าง
เหมือนกับผักธรรมชาติเลย
ใช่
รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
รสชาติจะกรอบกว่าผักอื่น
แล้ว
แล้วเวลาลวกสีจะไม่ตก
สีไม่ตก
สีไม่ตก
ลวกไม่นำเดี๋ยวมันถึงสีไม่ตกหรือลวกนาน
ลวกนานหรือลวกนานนานก็ไม่ตก
แล้ว
ครับ
มันมีผักอะไรมั่งท่านที่เขาใส่เนี่ย
ก็มีผักกาดผักบุ้งคะน้า
นี่สลัดนะ
ครับสลัด
โอ้โหเยอะเลยครับเนี่ยบึงชวน
ทุกอย่าง ครับ
นะระยะทางประมาณเท่าไหร่ท่าน
ก็ประมาณ25 กิโล
25 กิโลถึงแล้วนะทางนี้สะดวกสบาย
25 กิโล เส้นอุดรหนองคาย
นะ
เลยนาข่าไปนิดเดียว
มีอะไรมั่งที่เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศตรงนั้นอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
มันมีไอ้อะไรมีเขาเรียกว่าล่องแพไหม
ล่องแพ
อ๋อล่องแพ
ล่องแพบึงชวน
แล้วก็อาหารเป็นไงฮะรสชาติ
อาหารอร่อยฮะ
แล้วอาหารทุกอย่างก็มีพวกนี้ด้วยผัก
ใช่
ไอโอดีนด้วยใช่ไหม
เราจะบังคับเลยว่าให้ใช้ไข่เราผัด
ใช่ไหม ถ้าใครไปทานอาหารวันถ้าทานไข่นี่ก็ต้องสั่งไข่เจียวไอโอดีนของนาพู่
ใช่ ใช่ครับ
ได้ประโยชน์ได้พักผ่อน
ครับ
นะ นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ก็จากการที่เราได้พูดได้คุยกันก็จะเห็นว่าเนี่ยท่านนายก อำนวยนี่ก็ได้ คิดนะฮะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ไม่เฉพาะ นาพู่ แต่ทั่วไปเลยเดี๋ยวนี้
ทั่วประเทศ
เขาเริ่มรู้จักท่านขึ้นเยอะนะ
ทั่วประเทศ
ไม่รู้จักเฉพาะเห็นป้ายอยู่ติดข้างทางนะ <laughs> เขาจะเข้าไปหาท่านอยู่ตลอด
ครับ
นะนั่นคือสิ่งที่ท่านได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวนาพู่ เอาแล้วนอกจากนี้เราท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องชาวอุดรไหมเผื่อเขาอยากสนใจ อยากจะติดอยากจะไปศึกษาไป เรียนรู้กับท่านเนี่ย จะต้องติดต่อไปที่ไหนยังไงเนี่ยเรียนท่านพูดคุยกับพี่น้องเรา
ครับ ก็ขอเชิญชวนชาวจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับว่าอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านไปทานไข่ไอโอดีนผักไอโอดีนน้ำดื่มไอโอดีนกันนะครับเพื่อเด็กหลังครับเพื่อจะได้เรียนเก่งไม่เป็นโรคไม่เป็นโรคคอพอกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราขาดสารตัวนี้มาก นะครับมากมากมาก เป็นประวัติการนะครับอยากจะขอ ฝากชาวอุดรทุกท่านนะครับว่า ท่านอยากลองชิมไข่นะครับผักนะครับประสานไปได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่นะครับ 042-216-344 นะครับ 042-216-344 ครับติดต่อได้ครับ
หรือถ้าติดต่อไม่ได้ติดต่อที่เบอร์ท่านเลย
อ๋อเบอร์ตรงผมนะครับ 089-841-2244
224
089-841-2244 ครับ
ครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ก็ วันนี้เราได้รับสาระประโยชน์จากแขกผู้มีเกียรตินำมาฝากเรา และที่ร้านกาแฟยามเย็น นะฮะรายการของเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะท่านผู้ชมครับก็จะมีเรื่องราวดีๆจาก ท่านผู้มีเกียรติแวะเวียนเข้ามานะในเรื่อง